Anything ignites. If you please ignite. With Mr. Whitty. Anything ignites.
The fuck? Ben นี่อะไรเนี่ย
อ้าว ตื่นแล้วเหรอ งานของนายในวันนี้ก็เป็นหนูทดลองของฉันนะ ฉันรู้เรื่องตอนที่นายหายไปจากเบนิคุโระมาแล้วน่ะ ก็เลยสนใจ DNA ของนายน่ะ
แล้วจะเอาเลือดฉันไปทำอะไรอ่ะ
ก็เลยกะอยากเอามาลองสร้างเด็กไง
อะบัจจะ เหรอ
เยี่ยม สำเร็จแล้ว งั้นคนแรกชื่อยูเลีย แล้วชื่อเอนนี่ แล้วก็เธอชื่อโซย่านะ จะเรียกแบบนั้นก็ได้นะ คุณพ่อของพวกเธอโดนจับมัดอยู่ตรงนู่นน่ะ อ้าว ซวยแล้วไง ยานั่นยังไม่สมบูรณ์เลย เชื่องซะด้วย Eq มานี่มา ฉันจะได้ปรุงยาแก้ให้นาย
อะไรเนี่ย
คือแบบว่าพอดีเกิดอุบัติเหตุนิดๆหน่อยๆนะ คือประเด็นว่าฉันยังไม่ได้ทำยาแก้เอาไว้กลับคืนร่างเดิมให้ด้วย นายสามารถใช้พลังผู้รังสรรค์ทำให้เขากลับมาเป็นเหมือน
แย่หน่อยนะ ตอนนี้ฉันใช้พลังผู้รังสรรค์ได้ไม่เต็มร้อยแล้วอะ พอดีกลุ่ม EQ อย่างพวกฉันตกลงกันเอาไว้แล้วนะ ว่าตอนนี้เราจะแบ่งพลังให้กับพวกเจ้าเรโรดี้ด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้ใครใช้พลังซีซัว ตอนนี้พลังที่ฉันใช้ได้ในตอนนี้ อยู่ในสภาพแบบนี้ถ้ารวมร่างกันจะใช้พลังได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แฮ่ ปักปัก ยาฮู นาเล่นของเล่นอันนั้นมา10 รอบแล้วนะ
พอจะช่วยได้ไหม
มันก็ได้อยู่นะ แต่คงต้องใช้เวลาสักพักเลยอะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นยาชนิดไหน หรือว่าใช้ส่วนผสมอะไรอะ
งั้นเดี๋ยวฉันจะดูแลเขาไปก่อนนะ นี่ยังโกรธฉันอยู่ใช่ไหมเนี่ย ขอโทษด้วยนะ พอดีว่าสายเลือดนักวิทยาศาสตร์ของฉันมันตื่นเต้นมากๆนะ มันรู้สึกอยากจะทดลองเร็วๆแล้ว รู้สึกอยากอยู่แบบนี้ไปนานๆจังเลย
ถ้าเด็กผู้หญิง3คนนั้นเป็นเด็กหลอดแก้วที่สร้างจาก DNA ของ EQ แล้ว DNA ฝั่งแม่เป็นของใคร